ต้องรีบเตรียมของนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะเข้าประมาณช่วง6 โมงเย็น
เตรียมของจนเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมาทานข้าวกันนะคะ เป็นส้มตำค่ะ แล้วก็มีปลาแซลมอนสดๆของที่ร้านนะคะนำมาคลุกๆๆๆกันนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นสาหร่ายนะคะทำแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ กินง่ายอยู่ง่ายยังทานอาหารไทยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต้องเร่งรีบด้วยค่ะ
อร่อยมาก
รีบๆทานให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานต่อกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ